อันนี้ก็จะมาทดสอบนะครับว่าถ้าสมมติ ถ้าเราไม่เลื่อนแกนนะครับ แล้วก็เราจะเข้า home นะ ทีนี้มันจะทำให้ ตัวไดมัน alarm นะครับ วิธีแก้ทำอย่างไรนะ ก็ วิธีแก้นะครับเข้า home ก่อนฮะให้มันเกิด alarm ก่อน ทำไมถึงมันเกิด alarm นะครับ ก็เพราะว่า ตอนนี้นะครับ อย่างแกน Z ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนมาก จริงๆก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ จะเป็นแกนนี้ ถ้ามันขึ้น alarm แบบนี้นะครับ ตัวไฟก็จะมีเสียงนะครับ วิธีการก็คือ เรามาอยู่ที่หลัง ด้านหลังนะครับ ถ้าสมมุติเราเปิดเครื่องอยู่แบบนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องปิดก่อน นะครับ เราจำเป็นจะต้องปิดก่อน วิธีการก็คือ อันดับแรกนะครับ ปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เสียงมันดับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ฝานี้นะครับ มีข้อดีก็คือเราจำเป็นจะต้องปิด เครื่องก่อนนะครับ อันนี้คือปิด นะครับ แล้วก็หมุนมาอีกอันนึงเพื่อเปิด unlock ออกมา ถ้าปกตินะครับ ถ้าปิดแล้วเปิดใหม่ มันก็จะหายนะครับ เดี๋ยว นี้ก็เปิดสวิตช์แบบคร่าวๆให้ดูนะครับ ตอนนี้ถ้าวิธีการรีเซ็ตนะครับ ก็คือ แกนนั้นมันจะขึ้นคำว่า error นะครับ แกนนั้นมันจะขึ้น error แล้วเราก็จะต้องทำการปิดแกนนั้นเปิดใหม่นะครับ ปิดแกนนั้นเปิดใหม่ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะปิดอันไหนนะครับ มาดูที่ตัว สวิตช์นะครับ เราจะมีเขียนอยู่ว่าแกน x อันนี้คือแกน x y a z นะครับ เราก็ปิดแกนนั้นลงมานะ เดี๋ยวไปลองดูใหม่นะครับ ตอนนี้มันน่าจะหายแล้วนะครับ แต่ขอเข้า home อีกสักรอบหนึ่ง เอาเฉพาะ x ก็พอนะครับ คือถ้าเป็น home พวก home error นะครับ มันก็จะเป็นแค่ ครั้งแรกนะครับ ตอนเปิดเครื่องนั่นแหละ แต่ทีนี้เผื่อมันมีปัญหาอย่างแบบอื่นๆ โดยที่ชิ้นงานเราอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้รู้วิธีแก้นะ ขอเข้า home แค่แกน x ก่อน อย่างนี้ error นะครับ ไปดูที่ drive นะครับ ไดตอนนี้ไดแกน X นะครับ มันจะขึ้นว่า Error นะครับ แล้วก็ทำการปิดได ให้ไฟมันหายนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ แบบนี้นะครับ ก็จะแก้ในส่วนของตัว alarm ได้แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแกน X Y Z นะครับ มันเชื่อมกันทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงแกน A ด้วยนะครับ แล้วเราจะเข้า home ยังไง วิธีการก็คือไปที่ manual นะครับ ไปที่ Hand View เนาะ แล้วก็ไปแกน X นะครับ อ๋อ Hand View Hand View ต้องเลือกเยอะๆนะครับ ก็คือเลื่อนให้ X มันออกมาก่อนนะครับ แบบนี้แล้วค่อยเข้าแกน X ตอนนี้ก็จะเข้าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ X ได้แล้ว ต่อมาเอาแกนอื่นดูบ้างนะครับ อันนี้เครื่องมันเปิดใหม่เลยนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าในส่วนของ spindle นะครับ ถ้าสมมติเราไม่ warm spindle นะครับ spindle ก็จะ alarm เดี๋ยวลองให้ spindle alarm นะ อย่างนี้หมุนได้ ถ้าหมุนได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่มันจะมีกรณีที่มันเป็น spindle alarm นะครับ spindle alarm นี้เราได้ทำการสร้างปุ่ม reset spindle มาให้ไว้นะครับ อยู่ด้านข้างของตู้ ก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะ reset ตัว spindle ให้นะ โดยไม่ต้องไปเปิดตู้นะครับ ส่วนมาก spindle จะ alarm มากกว่าแกนอื่นๆ alarm นะครับ แกนอื่น alarm จริงๆไม่ alarm หรอก มี alarm แค่ครั้งแรกครั้งเดียว อันนี้ก็จะเป็นส่วนของการแก้ไขในส่วนของ alarm นะครับ โอเคครับผม ไปแล้วครับ